สวัสดีครับ วันนี้น้องไอเฟล เอ้ย ไม่ใช่นะครับ น้องไอเอลเขาจะมาเล่นเพลง Beautiful Winter Day ให้พวกเราฟังนะครับ นี่นะครับเขาจะเล่นเปียโนให้ฟังนะครับ อ่า ตั้งแต่แรกได้ไหมเลยได้ไหมครับ เอาเลย one two three
จบแล้ว
อ้าวเอาใหม่ที
อืม
เริ่มนะครับ นี่จบแล้วครับ ต่อไปเพลงอะไรครับ ไหนเพลงอะไร เพลงอะไรเอ่ย
เต้นเพลเมด
ฮะ
เต้นเพลเมด
Little Playmate เอ้า เริ่มเลย
ตาฟูไฮกิ้ง
เพลงอะไรนะครับ
ว่าเคยอัดไปแล้ว
เอาเล่นแบบสองเพลงเมื่อกี้ พร้อมกันได้ไหมครับ ได้ไหม
สองเพลงพร้อมกัน
ก็เพลงอะไรนะเมื่อกี้เอ่อ Winter อะไรสักอย่างอะเมื่อกี้เอาเพลงอะไรนะครับ กับเพลง Little Playmate อ่ะ
พร้อมกันไม่ได้
หมายถึงว่าเล่นต่อกัน Beautiful Winter แล้วก็เอา Little Playmate รอบเดียว
ใครจะไปเปิดพัน
เอา เอา Beautiful Winter ก่อน แล้วก็ Little Playmate พร้อมไอ้แล้วก็เล่นแบบรวดเดียวไง ได้ไหมครับ
อ่า
ได้ไหมครับ
มันยากอ่ะ
เอาเอาเลย
อัน
ลุย
อ๋อโอเคเปลี่ยนหน้านี้
นี่เพลงอะไรครับ นี่เพลงอะไรครับ
เอ้ยต่อแบบนี้เหรอ
นี่คือเพลงอะไรบ้างครับ
ต่อกัน
เพลงอะไรกับเพลงอะไร Little Playmate กับ Beautiful Winter Day
ก็จะเป็นใจชูให้กิ้ง
อ้าวจอยชวนให้กิ๊กเอาเลย
ขวามใช่หรอ ผิด
เอาผิดเล่นใหม่เลย
ฟองไอซ์
อ้าวพร้อมแล้วเอาป้ายกลับบ้านยังเอ้ยไปกินข้าวยัง กินข้าวก่อนไป พอแล้วพอแล้ว
เทมท้าย
เพลงสุดท้ายครับ โอเคเก่งมากตบมือ บ๊ายบาย ไปกินข้าว บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน โอเคบ๊ายบาย